ยิ้มไหว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา นำ พระโบราณ ตามยุคสมัย ตามความเก่าของมวลสารในองค์พระที่ควรจะเป็น มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ กลัวตกข่าวครับเพื่อนๆก็ เลยนำพระตามอายุ ที่ควรจะเป็นมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็พิจารณา ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะคอมเมนต์มาก็แบบ สร้างสรรค์นะครับ เป็นกัลยาณมิตรพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเห็น คลิป ที่ กำลังเป็น Talk of the Town ดราม่าอยู่ตอนนี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมถูกต้องไหมครับ <laughs> ตอนนี้ คลิปพระ 25 ล้านบาท ของพระสมเด็จวัดระฆัง เมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนี่เงียบไปแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ดังแล้วตอนนี้จบแล้ว <laughs> จบแล้วนะครับ มาเจอคลิปหลวงพ่อบ้านแหลมเข้านี่โอ้โหคนดูนี่ทะลุแสน มาวันเดียวนะเพื่อนๆคนดูเป็นหมื่นนะ พ่อใหญ่มหาเนี่ยโอ้โห เหมือนสองค่ายนี่แบบสุดยอดเลยนะเหมือนค่ายมวยโลกเพื่อนๆ WBC กับ WHO นะ ทั้งสองค่ายนี่ก็เป็นมวยระดับโลกนะ ในวงการพระเราสองค่ายนี้ก็แบบ โอ้เหมือน คู่รักคู่แค้นกันนะเพื่อนๆ ท่านหนึ่งออกมาท่านหนึ่งก็ต้องรับท่านหนึ่งรับท่านหนึ่งก็ต้องออกมาอย่างนี้นะครับ คือเราได้ความรู้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนี้ทั้งสองค่ายนี้เลยนะเพื่อนๆเป็นผู้เสียสละนะเป็นผู้ ควรได้รับการยกย่องอย่างพวกเราชาวบ้านที่ดูแล้วได้องค์ความรู้นะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเพื่อนๆ เราอย่าไปเข้าข้างนะ ถ้าเราเข้าข้างเราเป็นสุนัขเลยนะเพื่อนๆเพราะว่า เราต้องดูที่วัตถุนะ เราดูที่วัตถุว่าวัตถุที่เขานำมาเสนอนะเพื่อนๆต้องแยกแยะนะเพื่อนๆอย่า ไปดูว่าหน้านี้เป็นหน้าใคร เป็นเซียนองค์ไหนเซียนองค์นี้โอ้ดังดังมีเงินเป็นร้อยล้านโอ้ขายพระองค์ละ20 ล้าน มันต้องแท้ จบเลยนะเราดูนี่เราเป็นสุนัขเลยนะเพื่อนๆเราต้องดูว่าพระที่เขานำมาเนี่ยเป็นพระยังไงนะแล้วเราจะได้ความรู้เพราะว่าทั้งสองค่ายนี้ท่านก็แบบโอ้ระดับปรมาจารย์นะ ท่านมี FC ท่านมีสถาบันท่านมี สมาคมมีชมรม มีสมาชิกอะ ทั่วประเทศเลยนะ ลงคลิปวันเดียวคนดูเป็นหมื่นนะ พ่อใหญ่มหาดูคลิปแรกเนี่ย โอ้พ่อใหญ่มหาเนี่ยแบบสุดยอดเลยนะท่านเจ้าของพระ นำหลวงพ่อบ้านแหลมมาที่ท่านเอามาเมื่อปี62โอ้โหมัน พ่อใหญ่มหานี่คือถ้าหากว่าพระองค์นี้นะด้วยความเคารพนะครับถ้าหากว่า ท่าน ไม่ทราบว่าฝ่ายไหนจะพูดจริงหรือพูดเท็จนี่ถ้าหากว่าพระองค์ที่ท่านเช่ามาเมื่อปี62ยังอยู่ในมือท่าน จะอยู่เป็นสภาพแบบไหนก็ตาม จะล้างหรือไม่ล้างแต่ถ้าหากว่าพระองค์นั้นยังอยู่นี่พ่อใหญ่มหามองว่าพระนั้นเป็นพระจริงเลยนะเพื่อนๆเพราะเกิดจากมุมมองของพ่อใหญ่มหา ที่เรามีความรู้ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีมาที่เราเรียนที่เราศึกษาที่เราสะสม องค์ความรู้แบบโบราณโบราณเนี่ย นะ เราทำวิจัยเรานำนักศึกษาไปดูพื้นที่เรา อ่านหนังสืออ่านตำรามาเยอะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ย พ่อใหญ่มหาว่าองค์นี้ใช่เลย นะครับ เราจะไม่เกี่ยวกับ ธุรกิจวงการพระเครื่องคนของใครกลุ่มของใครสมาชิกของใคร สร้างคอนเทนต์สร้างภาพเพื่อการตลาด เราจะยุติไว้ตรงนี้เราจะไม่ พูดถึงเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าวงการนี้เป็นยังไง <laughs> ถูกต้องไหมครับนั่นแหละ พ่อใหญ่มหาดูแล้วแบบ ท่านคือผู้เสียสละท่านสุดยอดเลยนะคลิปที่มีสองท่านนั่งคุยกันนะ แต่ว่ามา พ่อใหญ่มหามา แต่ช่วงนั้นยังไม่ได้ดูคลิปอื่นนะดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะ ขณะดูครั้งแรกเนี่ยพ่อใหญ่มหายังโอ้โหสุดยอด แต่ข้างในใจแบบสะกิดอยู่ตรงที่ว่า กรรมการที่ท่านนำมาตรวจพระองค์เนี่ย 4-5 ท่านที่ท่านบอกว่าทั้ง4ท่านนี่เจ๊หมดเนี่ยพ่อใหญ่มหาไม่เห็นหน้านะ เห็นหน้าคนเดียวแวบๆอยู่บนโต๊ะนอกนั้นไม่เห็นหน้า แล้วก็พระที่ท่านบอกว่า จริงกับเท จริงกับเจ๊เนี่ย ไม่เห็นมาวางก็แบบวางให้ผ่านแป๊บเดียว นะ แล้วท่านก็มีใบ ตรวจมวลสารตรวจอายุตรวจสแกนค่าหาความเก่าอ่ะ แบบหลักวิทยาศาสตร์มาวาง2ใบเทียบเคียง นะ คือไม่เห็นพระเจ๊กับพระจริงเห็นแต่กระดาษ ที่ผ่านการตรวจแล้วก็ไม่เห็น พิธีกรรมการตรวจ ถ้าหากว่า ทั้งสองท่านนี้นำที่ท่านบอกว่า พระที่ท่านนำมาเมื่อปี62นี่เจ๊กับ พระของกรรมการที่บอกว่าแท้เนี่ยมาวางบนโต๊ะแล้วก็นำใบกระดาษที่ท่านบอกว่าสแกนค่าอายุมาวาง แล้วก็ให้คณะกรรมการให้พวกเราดูหน่อยเป็นยังไงมานั่งตรวจโอ้โห พ่อใหญ่มหานี่สุดยอดเลยนะท่าน โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เจ้าของพระที่ท่านนำมาเมื่อปี62มากับ ประธานใหญ่ ที่พูด <laughs> นั่งแล้วก็มีกรรมการ5คนนั่ง ให้เห็นตรวจ รูปแบบการตรวจให้เห็นด้วยแต่ท่านบอกว่าแต่ท่านก็ออกตัว แล้วนะท่านบอกว่าต้องขอโทษพวกเราผู้ชมเนี่ยเพราะว่าท่านไม่สามารถให้เห็นกระบวนการในการตรวจได้อันนี้ท่านพูดแล้วท่านบอกพวกเราแล้วพวกเราก็เข้าใจ ท่านบอกว่าท่านก็ขอโทษพวกเราแล้วว่าที่ไม่ให้เห็นกระบวนการตรวจแต่ว่าจะเห็น การนำมาเสนอตรวจแล้วท่านก็บอกก่อนนะไม่ใช่ว่าท่านไม่บอกท่านบอกแล้วนะท่านก็นำมาให้พวกเราดู นะแล้วพ่อใหญ่มหาก็โอ้โหสุดยอดที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะเพราะว่าท่านเราก็เชื่อ ในความเป็นเซียนใหญ่เชื่อใน สมาคมชมรมหรือว่ามูลค่าเพิ่มที่ท่านมีนะเราเชื่อ พ่อใหญ่มหาสุดยอดนะเป็นองค์ความรู้ก็มีบุญวาสนาที่ได้มาเจอคลิปนี้นะ หลังจากนั้น2วันมาเจออีกคลิปหนึ่งนะ ท่านนี้ก็ออกมานะออกมาแบบนำความรู้อีกด้านหนึ่งมา โอ้โหมันแบบมันตรงใจเลยนะเพื่อนๆดูแล้วอ้าวเอ๊ะ <laughs> มีเอ๊ะตามมาอ้าวเอ๊ะไอ้ที่เราดูไปคลิปก่อนเป็นยังไงอ่ะ มาที่หลังเนี่ย เหมือนกันมาดังเหมือนกันอีกคือท่านเอาพระ เจ้าของพระที่รับเช่ามาเมื่อปี62ท่านเอามาให้ดูเลยนี่พระแท้ๆที่ท่านเช่ามาเป็นอย่างนี้ กับพระที่ท่านนำ มาตรวจมาลงสื่อเนี่ยมันอีกองค์หนึ่งมันไม่เหมือนกันแล้วท่านก็พยายามเทียบเคียงว่า ถ้าหากว่าพระในมือท่านปี62ยังอยู่เนี่ยท่านจะรับซื้อเลยองค์เนี้ย แล้วท่านบอกว่าท่านก็เอาตำรามาให้ดูว่าเนี่ยพระแท้ต้องแท้แบบไหนหนาบางมีเม็ด ตรงไหนบ้างจุดเป็นยังไง แล้วคนพื้นที่เนี่ย เขารู้จักเขาคุ้นเคยเขาเห็นเขาเป็นพยานนะ ท่านก็เล่าพ่อใหญ่มหาฟังแล้วมีเหตุผลนะเพื่อนๆแล้วท่านก็เล่าเรื่องราวแบบเรื่องราวเคยมีอยู่นะ พวกเซียนพวกคนในวงการนี่แหละนะ สร้างหลวงพ่อ วัดบ้านแหลมขึ้นมาไม่รู้ว่าองค์ไหนรุ่นไหนนะเพื่อนๆไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะสร้างขึ้นมา แล้วก็แจกจ่ายให้คนรู้จักในราคาที่ย่อมเยาหลังจากนั้นก็ปั่นเช่าซื้อออกสื่อตีแผ่กระจายข่าว นี่คือพระแท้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 รับซื้อในราคาแพงๆสุดท้ายแท้จริงๆครับ <laughs> แต่แล้วที่นี้ชาวบ้านที่เขามีที่หลวงพ่อสร้างคนแถวพื้นบ้านนะ แถว สมุทรสาครแถวนั้นน่ะ เขาก็เอาเอ๊ะยังไง เอาไปขายให้พวกเซียนได้ข่าวว่ารับซื้อหลวงพ่อบ้านแหลมเอาไปขายรุ่นนี้เขาซื้อว่างั้นเอาไปขายให้เขาบอกว่าเจ๊เขาบอกว่าปลอมเพื่อนๆตลก คือเขาได้จากมือของหลวงพ่อคนเฒ่าคนแก่ เขาก็แบบ งงเหลือหลาเลยทีนี้ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้ก็ อย่างนี้ก็เกิดขึ้นนะในวงการพระเกจิ แม้กระทั่งในวงการพระสมเด็จเราก็เกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้นะ กำจัดหรือว่าดูจุดดูพิมพ์อย่างเงี้ย กำหนดขึ้นมาแบบนั้นแบบนี้อ่ะเพื่อนๆนะอันนี้เราทราบข่าว นะ อันนี้จริงถ้าเรารู้ว่า พระ จริงหรือแท้ให้ไปดูคนพื้นที่อันนี้สำคัญเหมือนเรามี วัตถุโบราณหนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆวัตถุโบราณบ้านเชียงนะเพื่อนๆนะ ถ้าเรารู้นะไม่ว่าจะเป็นวัตถุโบราณที่เราเห็นนะริมโขงทั้งหลายนี่อุบลกาฬสินธุ์หนองคายศรีสะเกษบุรีรัมย์ วัตถุโบราณพวกนี้เยอะ ถ้าเรารู้ว่าเนี่ยเกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์ที่อุบลนะที่ศรีสะเกษนะที่บุรีรัมย์ที่สุรินทร์เนี่ยถ้าเรารู้แหล่งเกิดเนี่ยเราก็เอาวัตถุเนี่ยไปเทียบเคียง คนในพื้นที่ ร่องรอยประวัติศาสตร์สอบถามคนเฒ่าคนแก่นะเพื่อนๆเราก็รู้ นะอย่างน้อย 50% เรารู้ อีก 20% นี่เราก็ ไปดูร่องรอย การจารึกนะ ของมวลสารของแร่ธาตุ ในพื้นที่ แล้วก็อีก 30% แล้วก็ไปสอบถามคนเฒ่าคนแก่ร่องรอยก็รวมเป็น 100% พอดีแล้วก็อย่างน้อย เราก็มีหลักฐานพอจะอ้างอิง ตามหลักวิชาการได้ ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆนี่คือสำคัญนะคนพื้นที่เหมือนที่พระมหาทำคลิปหลวงพ่อเงินออกมาหรือแม้กระทั่ง พระพุทธชินราชออกมาเนี่ย เราดู พระโบราณที่พระมหานำออกมาเนี่ย คนรับซื้อพระเขาก็หัวเราะกันมโนพูดเอง เพราะคนขายพระเขาไม่ได้เรียนรู้เหมือนเราเนี่ยเพื่อนๆเขาขายพระองค์เดียว องค์ละแสนองค์ละล้านได้เขาก็เป็นเซียนแล้วนะเพื่อนๆไลฟ์สดขายพระให้เขา 100,000 บาทเนี่ยมีคนซื้อคนดูเป็นแสนคลิปนั้นแล้วก็เป็นเซียนแล้วนะ เห็นไหมเพื่อนๆเด็กเมื่อวานซืนก็เป็นเซียนได้แล้วถ้าหากว่าขายพระได้ <laughs> หรือว่าไลฟ์สดเป็นคนดูเป็นแสนเนี่ยเป็นเซียนแล้วนะเพื่อนๆนะดังนั้น เราแยกแยะข้อมูลพวกนี้ออกแล้วเรามาดูเนื้อพระจริงๆ พ่อใหญ่มหาเห็นหลวงพ่อบ้านแหลมปี62ในมือท่านที่ท่านลงในเฟซไว้เมื่อท่านเช่าเมื่อปี62ที่เซียนนี่เขานำ มาเผยข้อมูลให้เราดูเราก็ดู มันควรค่าแก่วัตถุโบราณหนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆนะ เหมือนองค์นี้นะเพื่อนๆองค์นี้ ขุนแผน พระขุนแผนพายกุมารนะของหลวงปู่ทิมนะ ปี15เพื่อนๆตอนนี้เราเถียงกันว่าสร้างในปี15หรือ18เพื่อนๆมันมีเรื่องราวครั้งหนึ่งพระยมหานี่ฟังมานะ คือ เซียนคนนี้เขา เขาสร้างพระขุนแผนขึ้นมานะเขาบอกว่า ปี15ไม่มี นะ มาปี18ว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆมีในปี18แล้วเขาก็สร้างพระขุนแผนหลวงปู่ทิมปี18ขึ้นมา แล้วก็แจกจ่ายชาวบ้าน ซื้อขายในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็รับซื้อในราคาแพงๆตีข่าวลงข่าวกระจายข่าวเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจนคนทั่วไปอย่างพวกเรารู้ว่าโอ้โหนี่ปี18รุ่นแรกโอ้สวยงามจริงแบบนั้นแบบนี้นะเพื่อนๆเมื่อคนในพื้นที่คนที่เขารู้จักคนที่เขาคุ้นเคยเขาบอกเอ๊ะมันไม่ใช่นี่18เนี่ย ไม่ได้เป็นรุ่นแรก18สร้างจริงแต่ไม่ได้เป็นรุ่นแรก รุ่นแรกจริงๆคือปี15เขาว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆ แล้ว สมาคมกลุ่มนี้ที่เขาสร้างหลวงพ่อ ทิมขึ้นมาเนี่ยขุนแผนหลวงพ่อทิมปี18ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเลยนะเขากระจายข่าวไปแล้วว่ารุ่นแรกปี18เขาจะประกวดพระ ขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมปี18รุ่นแรกเลย นะ แต่พอมีฝ่าย ค้านขึ้นมา โต้แย้งว่าปี18ไม่ใช่เป็นรุ่นแรกรุ่นแรกคือปี15นะ สุดท้าย สมาคมที่สร้างหลวงปู่ทิมขึ้นมาเองเนี่ยกระจายข่าวตีข่าวลงทุนไปไม่ใช่น้อยๆเป็นเวลาหลายปีเนี่ย จะ จัดประกวดพระ รุ่นแรกของหลวงปู่ทิมขุนแผนพายกุมารเนี่ย ยกเลิกเพื่อนๆยกเลิกเขายกเลิกนะเขาไม่กล้าประกวดนะเขากลัวว่าคือสมาคมเขาก็แบบ ระดับประเทศแล้วถูกต้องใช่ไหม ชื่อเสียงเขาก็ ดังรู้กันไปทั่ววงการใช่ไหมถ้าเขาประกวดนี้ขึ้นมาเกิด ผิดพลาดขึ้นมาเกิดมันไม่ใช่จริงๆเนี่ยโอ้โหบรรลัยเลยนะ <laughs> นั่นแหละ สุดท้าย เขายกเลิกการประกวดเพื่อนๆโดยไม่มีสาเหตุนะก็คือเขาก็เพียงบอกว่าข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะมีฝ่ายให้ข้อมูลแบบนั้นแบบนี้ขอยกเลิกการประกวด ขุนแผนพายกุมาร รุ่นแรกของหลวงปู่ทิมปี18เห็นไหมเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆลองเสิร์ชหาดูนะ18มากับปัจจุบันเนี่ย มันก็ต้อง40กว่าปีแล้วนะเพื่อนๆมัน40กว่าปีแล้วนะ แล้ว40คนอายุ40คนอายุ40กว่าปีเนี่ยผิวพรรณมันยังเต่งตึงสวยเหมือนเด็กอายุ18ปีไหมเพื่อนๆเอาลองจินตนาการ แต่พระขุนแผนพายกุมารที่เขานำมาลงโอ้โหเขาบอกว่าปี18พ่อใหญ่มหาดูแล้วนี่ใสกิ๊กมันวาว มีทั้งเคลือบแผ่นโลหะแผ่นทองมีทั้งสีทองสีเงินดูสีทองสีเงินมันใสเหมือนเอามาพ่นเมื่อวานนี่เลยนะ นะทีนี้มาดูองค์นี้เพื่อนๆเนี่ยองค์นี้ไปขายก็ไม่มีใครซื้อนะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นนะปี15เขาบอกเขาไม่เคยเห็นเขาเคยเห็นแต่ปี18นะเห็นไหมเพื่อนๆแสดงว่าคนที่เขาลงข่าวตีข่าวกระจายข่าวเขาชนะไปแล้วนะเขาสร้างคอนเทนต์สำเร็จแล้วนะ เนี่ยไปถามคนพื้นที่คนพื้นที่เขาบอกว่า15เพราะหลวงพ่อท่านสร้างจริงขุนแผนพลายกุมารเนี่ยแล้วเพื่อนๆดูองค์นี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ คนอายุ50ปีนะถ้าปี15ก็50ปีนะเพื่อนๆ50ปีแล้วนะผิวพรรณจะเป็นยังไง เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม แม้กระทั่ง เอาหลวงปู่เอาแม่เหล็ก มาสัมผัสนี่ยังติดนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าหลวงปู่ท่านมีมวลสารพิเศษนะแร่ธาตุกายสิทธิ์ท่านปลุกเสกอะทำไมพระท่านจึงขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีแร่ธาตุเมื่อกี้เอาแม่เหล็กมาดูดยังดูดติดเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆดูสิครับ ดูกระทาดูซุ้มดูใบโพ นะเนี่ยผงไผ่บางท่านก็บอกว่าเป็น พระอัครสาวกพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนะเนี่ย ไม่ได้มองเป็นกุมารนะ มองเป็นพระอัครสาวกก็มีส่วนนะเพื่อนๆนะเราจะเป็น กุมารทั้งสองที่เลื่อมใสศรัทธา หลวงปู่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ก็ไม่ผิดนะเนี่ยมีดอกบัวนี่ในเพื่อนๆมีดอกบัวเนี่ย ฐานดอกบัวชัดเจนนะเพื่อนๆ ห้าดอกเนี่ย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เนี่ย อัครสาวกเบื้องซ้ายฝา เนี่ยเพื่อนๆดูสันจีวรดูเนื้อดูผิวเขาเหมือนคนอายุ50ไหมเพื่อนๆเอาดูผิวเขา เนี่ยอย่างเงี้ยที่พระมหาบอกว่า เราดูพระหนึ่งชิ้นเราต้องดูวัตถุดูความเก่านะเพื่อนๆเห็นไหมครับเอาแม่เหล็กมาดูยังดูติดเลยนะองค์เนี้ยเนี่ย หลังยันเห็นไหมครับ ดูข้าง เนี่ย นี่แหละคือปี15จริงของแท้ต้องอย่างนี้ต้องเก่าอย่างนี้เหมือนองค์นี้นะเพื่อนๆนี่ สมเด็จวัดระฆังเนี่ย สมเด็จวัดระฆังยุคนี้เป็นยุคต้นนะเพื่อนๆด้านหลังนี่เป็นหลังกาบหมากหรือว่าหลังวิเสนียดหรือหลัง เนี่ยหลังเสี้ยนไม้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ องค์นี้ยุคต้นนี่200ปีอ่ะเพื่อนๆ170ปีถึง200ปีถ้าเป็นยุคต้นเนี่ย170ปีถึง200ปีถ้าเป็นยุคกลางก็150ปีนะ เพื่อนๆยุคปลายก็140ปีถึง150ปีเพื่อนๆยุคปลาย ดูร่องรอยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูผิวพรรณ วัตถุโบราณหนึ่งชิ้นเนี่ยถ้าเป็น100ปีควรจะเป็นยังไงเพื่อนๆดูองค์นี้นะอันนี้เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ นะเพื่อนๆยางจิกยางลังยางนายางโมกป่านี่เห็นไหมยางชันเรือนี่สมัยก่อน นะเอามาเป็นส่วนผสม เคลือบด้วยยางชันเรือ ทาด้วยยางโมกป่านะในหลายชั้นยางจิกยางลังยางนาเนี่ยเคลือบแต่ว่าด้วยความเก่านะเพื่อนๆก็ยังให้เห็นว่า วัตถุ บางส่วนหลุดออกไปนี่ในเพื่อนๆนี่ดูหน้าดูผิวพรรณท่านเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ พวกขายพระพวกรับซื้อพระเขาก็ไม่รับซื้อหรอกครับเพราะว่าเขาไม่เคยซื้อองค์อย่างนี้ไปซื้อไปก็ขายต่อไม่ได้เพราะคนในตลาดเนี่ยเขาชินตากับพระสมเด็จที่เขานำเสนอถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเมื่อเขาซื้อองค์นี้ไปเนี่ยองค์นี้เขาไม่ชินตา องค์นี้เขาไม่เคยเห็น ซื้อไปไปจมเขาก็ไม่ซื้อนะซื้อไปเงินจมเขาก็ไม่ซื้อขาดทุนเขาก็ไม่ซื้อเนี่ย เพื่อนๆดูร่องรอย ดูร่องรอยหวีดูร่องรอยเส้นนะ หวีเสนียดที่เราเรียกกันเห็นไหมครับ งดงามเลยนะเพื่อนๆเนี่ยนะนี่คือ สมเด็จวัดระฆัง องค์หลวงศิษย์เพื่อนๆดูเนื้อท่านนะแล้วก็องค์เนี้ย หลวงปู่เราเนี่ยปี15เนี่ยหลวงปู่ทิมเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อสิครับ โบราณไหมครับเก่าพอไหมครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย เนื้อนี่เป็นไขเลยนะเพื่อนๆนี่เป็นฟองเต้าหู้เลยนะ มวลสารหลากหลายที่หลวงปู่นำมาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ อย่างเงี้ย ถ้าหากว่า เซียนหรือว่าคนขายพระดูอยู่นะ ท่านไม่ต้องพูดออกมาดังๆถ้าท่านกลัวเสียเหลี่ยมนะ ท่านก็คิดในใจว่าจริงจริงของมหา จริงของมึง <laughs> ก็ได้นะ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูสิครับดูด้านหลังเนี่ย คนอายุ50ปีผิวพรรณควรจะเป็นยังไงเพื่อนๆคิดเองดูเองนะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ได้มโนเราเอาความจริงมาพูดอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดังนั้นเราดูเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ยดูไขดูความเก่า ดูการเวลาที่ผ่านไปเพื่อนๆนะ เนี่ยเรามาดู เราเทียบ อายุพระแล้วก็เทียบวัตถุชิ้นนั้นนะโบราณนะแล้วเพื่อนๆเห็นหลวงพ่อบ้านแหลม ที่องค์ที่เป็นข่าวแล้วท่านมาดูคลิป ของ ท่านหลังที่ออกมานำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่ง แล้วท่านดูพระหลวงพ่อบ้านแหลม ปี62ที่ท่านเช่ามาที่อยู่ในมือท่านที่ท่านลงเฟซนะเจ้าของพระนะถ้าหากว่าองค์นี้ยังอยู่ถ้าว่าองค์เนี้ย ท่านถืออยู่เนี่ย ท่านจงภูมิใจนะไม่ว่าละครจะจบลงยังไงหรือว่าใครจะแสดงละครได้เหรียญทองหรือไม่ได้เหรียญทองเนี่ย ก็ว่ากันไปตามวงการที่พวกเรารู้ว่าวงการนี้มันก็แบบเพ้อเจ้อเละเทะ สร้างคอนเทนต์แสดงละครใส่กันทั้งนั้นแหละนะครับไม่มีหรอกครับขายพระองค์ละแสนองค์ละล้านนี่นะ เป็นละครฉากหนึ่ง เพียงแค่ว่า ถ้าหากว่าพระ หลวงพ่อบ้านแหลม องค์นี้ถ้าใครครอบครองนะ ที่อยู่ในมือท่านนะไม่ว่าใครครอบครองอยู่ตอนนี้โอ้โห บุญบารมีของท่านเลยนะ บุญบารมีของท่านที่ท่านมีหลวงพ่อบ้านแหลมองค์นี้นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ